หมวดอ๋อร่วมเฟรม แอฟ ทักษอรคืนดีรัก 13 ปี แอฟ ทักษอรโพสต์ภาพครอบครัวฉลองคริสต์มาส มีหมวดอ๋ออดีตหวานใจร่วมเฟรมด้วย กองเชียร์แห่ลุ้นอีกครั้ง เป็นภาพที่ทำเอาแฟนๆยิ้มไปตามๆกัน เมื่อนางเอกสาวสุดเรียบร้อย แอฟ ทักษอรได้ฉลองวันคริสต์มาสกับครอบครัวกันอย่างสุขสันต์มาพร้อมหน้า ทั้งน้องปีใหม่ลูกสาวสุดที่รัก รวมถึงคุณยายน้องสาวและหลานๆอีก2คน และเพื่อนๆพี่น้องคนสนิทร่วมสังสรรค์กันอย่างสนุกสนาน และหนึ่งในคนพิเศษที่มาร่วมปาร์ตี้ภายในครอบครัวนั้นคือหมวดอ๋อ อดีตหวานใจสมัยวัยรุ่นนาน 13 ปี โดยภาพดังกล่าวหลายคนเห็นแล้วต่างยิ้มดีใจกันทั่วหน้า ซึ่งเป็นมิตรภาพความเป็นพี่น้องที่เหนียวแน่นและอบอุ่นมากๆ เรียกว่าภาพนี้ทำเอากองเชียร์แฟนคลับต่างลุ้นกันอีกรอบ อยากให้ทั้งสองลมพัดหวนกันอีกครั้ง ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีความเป็นไปได้หรือไม่ โดยทางด้านหมวดอ๋อได้ออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ว่า จบแล้วพลตำรวจเอกด็อกเตอร์ 6 ปีกับการอดทนร่ำเรียน ได้เป็น1ใน4คนที่สามารถจบปริญญาเอก คณะรัฐประศาสนศาสตร์ Doctor of Public Administration ภาคการศึกษา 2564 กราบขอบพระคุณ แรงบันดาลใจที่สำคัญที่ทำให้เรียนหลักสูตรปริญญาเอกนี้ เป็นเพราะท่านเป็นครูบาอาจารย์ที่เคารพรัก และท่านเป็นคนหนึ่งที่เก่งที่สุด ที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศยอมรับในด้านภาควิชารัฐศาสตร์ เลยตั้งใจมาเรียนที่นี่ และถูกจับตามองว่ากลับไปรีเทิร์นกับแม่ม่ายคนสวยอย่างแอฟ ทักษอรอีกครั้ง งานนี้อดีตคนรักอย่างสารวัตรอ๋อ หรือที่รู้จักคุ้นหูกันในนามหมวดอ๋อ ถึงกับต้องขอชี้แจงให้ประชาชนรับรู้โดยทั่วกันว่าไม่จริง โดยเขาร่ายยาวผ่านอินสตาแกรมด้วยแคปชั่นประมาณว่า ความสัมพันธ์ของเขาและสาวแอฟยังเหมือนเดิม คือเป็นพี่น้องและเป็นเหมือนคนในครอบครัว ตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบัน พร้อมขอบคุณแฟนคลับหลายๆคนที่เชียร์ให้ทั้งคู่กลับมาเป็นแฟนกันอีกครั้ง